อ่ะโอเค
เออหลังจากที่ไปตามหามานะไอ้ด้านหน้าที่ขีดขีดนี่มันอะไรอ่ะบอกว่าตายมาแล้วกี่ศพ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมไหมครับผม
พร้อมครับผมอยากดูผมอยากดูไมค์ว่าไมค์ขึ้นเท่าไหร่
พร้อม เออ
ตอนนี้ปกติไมค์จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบอ่าสูงสุดแล้วนะ
เออ อ่า
Let's go
ไปยังพร้อมยัง
Let's go ให้ชี้ชี้ go มาดูความแรงของไมค์
โอ้
รอดไปเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทางเรียบก่อนทางนี้มันยังไม่จับไมค์ไม่ได้
เอา ใช่ใช่
แต่มีเอาตีนเหยียบคันเร่งนะนะยิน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  สับ สับใหญ่สับใหญ่
สับโดดสับโดดลูกสับโดด
ยืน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 
เออไปไปไป
เดี๋ยวลองทางตรงนะว่าแบบนี้มันมีทางตรงอยู่นะฮะลองทางตรงดู
ใช่
ไป เฮ้ยโอ้โหร้อย
โอ้โห ลุงลุง
ร้อยยี่
ลุงลุงลุง
ร้อย ร้อย ร้อย
ดูไม่ด้วยลุงเอ้ยลุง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 
กัปตันสละยานแล้ว ทิ้งผู้โดยสาร กัปตันสละยานเลยครับ
มันคุมไม่อยู่จริง
บาย
มันคุมไม่เอ้ยเดี๋ยวขอดูน้ำมันเช็คน้ำมันกัน เฮ้ยน้ำมันยังเท่าเดิมลุงกินกินเท่าเดิมลุง
ไม่มันมันประหยัดไงเราใส่แบบไฮไงไฮคุณภาพพวกก้านพวกอะไรเนี่ยประหยัด
อืม อืม
เออแต่มันเหยียบได้แรงขึ้นร้อยสี่ เออเหมาะกับการแต่งเอาไปแข่งกันได้แล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยว burn เดี๋ยว
โอ้โห
burn ล้อ burn ล้อไม่ได้
มัน burn ไม่ได้อะเด
แต่ว่าล้อล้อมันล้อฟรีได้ดิ <laughs> นี่ burn ล้อ
ล้อฟรีวะลุง
มีฟิวลงมาดู
ลุงลุงลองขี่ดิลุงลองขี่ดิ
ฟิว
กดหน้ากดหลังกดหน้ากดหลังอะลุงเออ มึงปั่นเลยลุงมันปั่นล้อมันปั่น ล้อมันปั่น
ไฟออกท่อไฟออกท่อ
เออ ร้อนปั่นลุงร้อนปั่นเลย
เคยวิบทางโค้งมาแล้ววนกลับมาที่เดิม
เออ
โอเควอลไหมครับ
อ่าโอเค พอแล้วครับผม
ยิงปืนสามสองหนึ่ง
ปิดคลิปว่าสุดท้ายแล้วไป
ปังไปครับยิงไปแล้วครับไปเลย
ไปแล้วโอ้
มาดูไมค์กันนะ
ทางจะพอไหมเนี่ย ถึงก็แบบโหลดไม่ทัน
ไม่ไม่โหล ด
แบบไม่โหลด
ไม่โหลด กดรีบดิรีบดิ
รีบแล้วรีบแล้วลงรีบ รีบไม่อยู่ ล้อแรงเกิน สักทีสักที
แบบไม่โหลดอีกแล้วบอกแล้วไม่โหลด
เออ เออแบบไม่โหลดมันแรงจัด
ไม่โหลดอายไปเลย เอ้ย เออ
เอ้ยยังได้ยังได้
เออเนี่ยได้ได้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ลองที่อีกรอบหนึ่งเออ เออนี่ยอดของความเซียน เออ
อ๋อ มันกด
เต็มที่แล้วดูแล้วคือได้ประมาณร้อยสามขึ้นขึ้นร้อยสี่
ร้อยสี่ได้แต่ว่าต้องทางตรงจริงๆใช่ใช่แล้วก็ทางยาวประมาณหนึ่งอ่ะร้อยสี่ได้
อ่าประมาณร้อยสี่ใช่ อ่ะเดี๋ยวก็เจอรอบหน้าเจออาจจะมีคอนเทนต์แปลกๆมา
<laughs>
เออ วันนี้ไปดีกว่า
ไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายอ่า ไอ้
<laughs>